A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W W นะ W X Y N Z เขาบอก Z คนไทยโอเค โอเค A B C D E ชัดมากนะครับ A B C D E F F ก็เริ่มไม่ชัดแล้วนะครับ แต่ว่าบางคนก็เข้าใจโอเค F ต้องนะฮะเราพูดว่า F A B C D E F G ก็ชัดนะฮะ แต่ว่าฝรั่งก็จะ G ลองพูดครับ G คนไหนก็จอจานเป็น G นะฮะ G ฮะ แต่ฝรั่งก็ G แบบ G นะฮะ A B C D E F G H H ยังอยู่ นะฮะนะฮะไม่เอา H นะฮะ บางคนก็ H นะฮะจามนะ H นะฮะเป็น H นะฮะ เราพูดครับ H A B C D E F G H I J K ก็ชัดนะฮะ H I J K L ไป L นะฮะ อันนี้ก็สำเนียงอะไรอะ ไป L คือเที่ยวนะฮะที่ภาคเหนือนะฮะเที่ยวนะฮะไป L นะฮะ อันนี้ก็ L ไหม L no no not L but L ที่เราฝึกนะครับตั้งแต่แรกนะฮะ table ก็ L นะฮะลองดูนะฮะ L ซึ่ง L นั้นจะหนักแน่นกว่าลอลิงนะฮะตรงที่ว่าลอลิงนะฮะลองพูดลอลิงนะฮะลอลิง ปลายลิ้นโดนตรงปุ่มเหงือกนะฮะตรงเนี้ยข้างในปากนะฮะลอลิงนะฮะแต่ถ้า L นะฮะก็ โดนฟันนะฮะลองดูนะฮะลอลิง ลาลาลาลอลิง ลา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 ลอลิง อ่าฮะไปต่อไปนะฮะ A B C D E F G H I J K L M N อันนี้ก็ง่าย M N O P Q อะไรนะ เราฝึกแล้ว อ้ออ่างนะฮะ ไม่เอาออ่างนะอ้ออ่างนะฮะนะฮะโอเค ต้องแบบทำหน้าฟินนะครับอ้อฮะ โอเค เราพูดนะครับอ้อ แล้วก็เออ R เพราะว่าฝรั่งอเมริกันนะฮะ ถ้าเป็นเสียงสมมุติคำว่า hot นะฮะ เราไม่ได้บอก hot hot เราก็ hot hot Thailand is hot ลองดูนะครับ Thailand is hot โอเค Adam is hot ทำไมไม่พูดตามด้วย <laughs> อ่า ต่อไปนะฮะ A B C D F G H I J K L M N O P Q R R R S อันนี้ก็ S T U อะไรนะ T U U V ถูกต้อง V T U V W โอเค พูดได้สองแบบนะครับ ชัดที่สุดคือ double L double U เราพูดครับ W แล้วแบบเร็วนะฮะคือ W นะฮะ W W เหมือนดออะไม่ตีดะบะบออะดะบะเราพูดครับดะบะ U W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  dot Ajarn Adam dot com โอเค <laughs> อ่ะนี่คือ สอง แบบนะครับ W Thailand only เช่นเดียวกันนะครับ W นะฮะ แล้วก็ W ก็ Thailand only นะฮะ แต่ว่าก็เท่อีกแบบนะฮะ W X เราพูดว่า X Y and Z ถ้าเป็นอเมริกา Z Z ถ้าเป็นอังกฤษก็ Z นะฮะ ถ้าเป็นไทยก็ Z นะฮะทุกชอบนะฮะ Thailand only นะฮะ เอาอย่างนี้นะครับ เรามาทบทวนนะครับ ตั้งแต่ A ถึง Z นะครับ ลองพูดตามผมด้วยนะครับ A B C D E F G H หรือชาวอังกฤษเรียกว่า H I J K L M N O P Q R S T U V W หรือ W X คอซอ X X Y Z หรือชาวอังกฤษเรียกว่า Z Z หรือ Z A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
คำถามข้อต่อไปค่ะ เนื่องจากคุณผู้ชมนะคะ ถามมาใกล้เคียงกัน ซูชิงก็เลยจะเอามารวมกันเป็น สองคำถามภายในช่วงเดียวนะคะ คุณผู้ชมถามว่าอยากจะทราบค่ะอาจารย์อดัมว่าคำภาษาอังกฤษ A S S ตัวเดียวนะคะ